อัสสลามุอะลัยกุมครับผมวันนี้นะครับนี่กับบังเนี่ยจะพาไปกินบุฟเฟ่เนื้อย่างทะเลที่มีก๋วยเตี๋ยวให้เรากินด้วยนะครับแถมราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้น ราคานี้รวมน้ำ refill ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้กับบังจะพาไปดูนะครับผมว่าบุฟเฟ่เตาถ่านเนี่ยเขามีอะไรให้เรากินบ้าง มาเริ่มกันที่โซนเนื้อกันก่อนเลยดีกว่าครับเนื้อที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งเนื้อสไลด์มีทั้งเนื้อหมักมีทั้งตับวัวมีทั้งไก่หมักพริกไทยดำมีทั้งไก่หมักปาปริก้ามีไก่หมักงาแล้วก็สะใบายนางครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโซนของทะเลครับโซนของทะเลเนี่ยก็จะมีปลาดอลลี่มีปลาหมึกมีหอยแครงมีหอยเชลล์มีหอยหวานมีหอยนางรมมีปูม้ามีหอยหลอดแล้วก็มีกุ้งครับต่อไปก็จะเป็นโซนผักนะครับโซนผักเนี่ยเขาก็จะมีเห็ดเข็มทองครับมีเห็ดออรินจิครับมีเห็ดชิเมจิครับมีข้าวโพดอ่อนครับมีข้าวโพดเฉยๆครับมีแครอทผักบุ้งกะหล่ำปีคะน้าตั้งโอโหระพาฝักชีฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดชีสครับนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีเต้าหู้ไข่ปูอัดลูกชิ้นปลาไส้กรอกเต้าหู้ชีสและพวกเมนูที่เป็นกับข้าวพร้อมทานหรือว่าส้มตำหรือแม้แต่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็สามารถกินได้แบบไม่อั้นกันเลยนะครับของทั้งหมดที่อยู่ในร้านเนี่ยจะไม่มีตัวไหนบวกเพิ่มเลยนะครับผมและในส่วนของตัวของหวานล้างปากนะครับผมก็จะมีไอศครีมมีขนมมีผลไม้มีน้ำแข็งใสและน้ำจิ้มของที่นี่นะครับผมก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วครับมีน้ำจิ้มสุกี้ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเครื่องดื่มของที่นี่นะครับก็จะมีเยอะมากๆเลยครับและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 299 บาทเนี่ยจบเลย ส่วนเตาที่นี่เขาจะมีเตาให้เราเลือกทั้งหมด 4 แบบครับผมราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปครับสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเนี่ยก็จะเป็นจุดนี้จุดเดียวครับผมที่เรานั้นจะต้องจ่ายเงินซื้อ add เพิ่มเข้ามา แต่ถ้าหากว่าใครนะครับผมแชร์โพสต์นี้นะครับแล้วก็เอาโพสต์นี้เนี่ยไปให้เจ้าของร้านดูเนี่ยเจ้าของร้านเขาจะแถมเตาให้เราฟรี1เตาไปเลยครับแถมไปฟรีๆแบบไม่คิดตังค์เลยครับพิกัดร้านเนี่ยจะอยู่ที่รังสิตซอย 32 นะครับใครกลัวหลงทางเนี่ยไม่ต้องกลัวหลงครับผมแปะโพสต์ไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับโปรโมชั่นนี้นะครับจะหมดเขตในวันที่ 31 มีนาคม 2566 นี้นะครับนอกจากอาหารการกินแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็ยังมีห้องละหมาดกั้นโซนหญิงชายให้เรียบร้อยแล้วครับและนี่กับบังก็ขอกระซิบบอกนิดนึงนะครับผมว่าน้ำซุปจิ้มจุ่มที่เนี่ยอร่อยมากเลยครับ